สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวลัคนาและชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Cafe Horo อีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิปนี้อ่านดวงการงานดวงการเงินประจำช่วงเดือนมิถุนายน 2568 ค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ได้ทำการ สับไพ่แล้วก็หงายไพ่รอชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูก่อนว่าการงานได้ไพ่อะไรบ้าง แล้วก็ฟังการงานกันไปให้จบก่อนเหมือนเดิมนะคะ ส่วนการเงินซึ่งก็เสี่ยงหยิบเอาไว้แล้วเหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาหงายกันตอนหลังนะคะ <coughs> ขออภัยนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันที่ หน้าไพ่ทั้ง10ใบก่อนเหมือนเดิมเลยนะคะว่า ในช่วงเดือนมิถุนายน 2568 ไพ่การงานของชาวลัคนาราศีสิงห์ได้ไพ่อะไรกันมาบ้างเนาะ เริ่มจากใบแรกนะคะ 3 เหรียญ ตามมาด้วย 4 ดาบ 1 ถ้วย 2 ไม้ เดอะมูน 9 ถ้วย อัศวินถ้วย 8 เหรียญ 4 เหรียญ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่ 3 ถ้วยเป็นใบสุดท้ายนะคะ สถานการณ์โดยรวมที่ไพ่เขามองเห็นในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนมิถุนายนนะคะ ต้องบอกว่าเดือนนี้นะคะ ชาวสิงห์จะมีความเคลื่อนไหวเรื่องงานเนี่ยค่อนข้างหลากหลาย มีทั้งช่วงจังหวะที่การงานนิ่งๆนะคะ เหมือนกับว่าชาวลัคนาราศีสิงห์กำลังรออะไรบางอย่าง แล้วก็มีทั้งจังหวะที่อยู่ดีๆเนี่ยมันก็มีอะไรใหม่ๆเข้ามาให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ได้ตัดสินใจนั่นเองนะคะ จะบอกว่ามันเหมือนอยู่ในช่วงที่กำลังเปลี่ยนผ่านก็ได้เช่นกันนะคะ ในช่วงจังหวะของเดือนมิถุนายนเนี่ยบางท่านจะมีความคิดว่าควรจะเอายังไงต่อกับงานที่ทำอยู่นะคะ บางคนก็ มีความรู้สึกเบื่อ แล้วก็เริ่ม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนรอดูว่าจะมีโอกาสเข้ามาจากทางไหนได้บ้างนะคะ ในขณะที่บางคนเนี่ยก็จะมีความลังเลความกังวลนะคะ เกิดขึ้นได้เช่นกันในช่วงเดือนมิถุนายน อันนี้คือ ภาพในลักษณะโดยรวมนะ ทีนี้ เดี๋ยวจะแยก part ของการทำงานให้เหมือนเดิมค่ะ เราเริ่มกันที่คนที่ทำงานประจำก่อนเหมือนเดิมเลย ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ หรือพนักงานออฟฟิศใดๆนะคะ สำหรับคนที่ทำงานประจำชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับมอบหมายโปรเจกต์ใหม่ ได้ร่วมทีมกับคนอื่น เพื่อพัฒนาอะไรบางอย่างขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ย บางคนก็อาจจะรู้สึกได้นะว่าโปรเจกต์ที่ว่าเนี่ยมันดูไม่ค่อยชัดเจนนะคะ พูดง่ายๆคือมันมีข้อมูลบางอย่างที่มันไม่ค่อยเคลียร์นะคะ อารมณ์เหมือน โอเคจะได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ แต่ยังดูไม่ออก มองไม่ออกว่าโปรเจกต์เนี้ย มันทำแล้วเนี่ยจะ work ไหมอ่ะก็จะมีสภาวะนี้เกิดขึ้นได้เช่นกันค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คนที่ทำงานประจำนะคะต้องระมัดระวังในเดือนนี้ก็คือความเครียดค่ะมันเหมือนแบบ เหมือนทำไปตามหน้าที่ก่อนมันไม่ได้มี passion กับงานที่ทำเท่าไหร่ทั้งๆที่รู้นะว่าเนี่ย โอเคอันเนี้ยคือสิ่งใหม่จริงๆเราควรจะ enjoy ไปกับมันหรือว่ารู้สึกสนุกไปกับมันแต่ว่าชาวลัคนาราศีสิงห์กลับไม่ได้รู้สึกแบบนั้นในบางช่วงนะไม่ได้บอกว่าเป็นอย่างนี้ไปตลอดทั้งเดือนนะคะข้อดีนะข้อดีคือคุณเนี่ยได้ร่วมงานกับคนที่ เก่งแล้วก็ มีทีมที่ค่อนข้างจะ support กันดีนะคะตัวเราเนี่ยในจังหวะที่สิงห์เกิดความเบื่อหน่ายใดๆเนี่ยทีมอาจจะเป็นแรงผลักแรง support ที่ทำให้เราแบบโอเค ยังอยู่กับมันได้นะคะแต่ถ้าถามหาความสำเร็จของโปรเจกต์หรือโอกาสใหม่ที่จะเริ่มมาในเดือนนี้อันนี้ก็ต้องบอกตรงๆว่าช่วงเดือนนี้มัน ส่วนตัวมองว่ามันเป็นช่วงเดือนของการเริ่มอะค่ะเพราะฉะนั้นมันยังไม่ใช่ตอนจบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยมันก็จะยังไม่ได้ตามเป้าเนาะแล้วก็โปรเจกต์ที่ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาค่ะทุกคนไม่ใช่ว่า เริ่มเดือนนี้จบเดือนนี้เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าแนะนำว่าเดือนเนี้ยพยายาม โฟกัสไปที่เป้าหมายแล้วกันเนาะถ้าเราโฟกัสที่ตัวงานปุ๊บมันจะมีบางจังหวะเราเบื่อไงเพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้โฟกัสไปที่เป้าหมายหรือเอา พลังของตัวเองไปไว้กับเพื่อนร่วมงานก็ได้นะ ให้เขาช่วย support เราหรืออะไรเงี้ยมันก็จะช่วยให้เราแบบ enjoy กับการทำงานมากขึ้นได้นะคะในช่วงเดือนนี้แต่ในแง่ของอุปสรรคอะไรใดๆเนี่ย เอาจริงๆไม่ได้เห็นขนาดนั้นนะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ที่ทำงานประจำ รู้สึกว่าอุปสรรคเดียวเลยคือความเบื่อนั่นแหละคือความไม่สนุกคือความไม่ enjoy ในหน้าที่ของตัวเองนั่นแหละค่ะก็เอาเป็นว่าพยายามดึงตัวเองออกมาแล้วกันนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำนะ ต่อมาค่ะสำหรับคนที่มีอาชีพอิสระฟรีแลนซ์ใดๆนะคะในช่วงเดือนมิถุนามีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะได้ลูกค้าใหม่ ได้จับโปรเจกต์เล็กๆที่แบบทำแล้วมันรู้สึกดีอันนี้แตกต่างจาก คนทำงานประจำเล็กน้อยเนาะแล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่ในเดือนนี้นะคะค่อนข้างที่จะชอบผลงานของชาวลัคนาราศีสิงห์โหคุณทำอะไรไปเสนอหรือว่าคุณทำอะไรให้เขาเนี่ยเขาก็ชอบหมดนะคะดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดโอกาสที่เขาจะจ้างงานสิงห์ต่อไปเรื่อยๆอาจจะยังไม่ถึงขั้นผูกขาดระยะยาวค่ะแต่เหมือนแบบโอเคจบงานนี้จบโปรเจกต์นี้เฮ้ยทำดีอ่ะ เอาไปทำต่ออะไรเงี้ยงั้นฉันจ้างเธอต่อนะอะไรเงี้ยชาวลัคนาราศีสิงห์ที่เป็นสายอิสระฟรีแลนซ์เนี่ยก็จะได้ energy นี้เข้ามาเยอะในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะแล้วก็ ไพ่เขาขึ้น8เหรียญนะคะ8เหรียญกับ4เหรียญ อันนี้มันให้ความรู้สึกว่าสิ่งที่ชาวลัคนาราศีสิงห์สายอิสระฟรีแลนซ์ควรจะทำก็คือ 1 ต้องขยันทำให้เยอะขึ้นนะคะ แล้วก็พยายามอย่ายึดติดกับรูปแบบเดิมๆที่ตัวเองทำอ่ะ พยายามปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานให้มันดูใหม่ๆอะไรเงี้ย อย่ากลัวต้องกล้า อย่ากลัวที่จะเปลี่ยน อย่ากลัวที่จะเรียนรู้นะคะ แล้วเขาก็บอกว่าใครที่กำลังมีแผนจะพัฒนาตัวเองนะคะ ให้เก่งขึ้น เพื่อที่จะเอามาใช้กับการทำงานของตัวเองเนี่ย ในช่วงเดือนนี้มีเกณฑ์ของการได้ลงคอร์สสั้นๆนะคะ เพื่อที่จะเอามาเติม ความสามารถของตัวเอง ไม่ใช่เติม ใช้คำว่าเพื่อที่จะทำให้ตัวเองแบบ ทำอะไรได้มากขึ้นอ่ะ แล้วก็ ในช่วงเดือนนี้มีหลายคนเลยนะ ก็จะแบบเติม portfolio ค่ะ หมายถึงว่าเติมผลงานลงไปในพอร์ตของตัวเองก็มีโอกาสนั้นที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะทำในช่วงเดือนนี้ ซึ่งจะบอกว่ามันเหมาะมากๆด้วยนะ ใครกำลังวางแผนจะทำอะไรแบบเนี้ย เดือนนี้ทำได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ มาในส่วนของคนที่เป็น เจ้าของกิจการหรือว่ามีธุรกิจส่วนตัวนะ เดือนนี้ต้องบอกว่าเป็นจังหวะที่ ชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนเริ่มที่จะต้องประเมินนะคะ ประเมินความคุ้มค่าอย่างจริงจัง ถ้างงพี่หมออาจจะพูดให้งง คือจะบอกว่าจะลงทุนอะไรเนี่ย หรือลงทุนไปแล้วลงทุนอยู่แล้วก็ตาม แล้ว สิ่งคำนวณแล้วเนี่ย ประเมินแล้วเนี่ย รู้สึกว่า มันไม่ตอบโจทย์อ่ะ มันจะไม่คุ้มอะไรเงี้ย ก็จะ เขาเรียกว่าไง ควรตัดใจ <laughs> จากแผนนั้นนะคะ แนะนำว่าให้เปลี่ยนแผนการลงทุน ถ้าคุณประเมินแล้วว่า ทำแล้วมันจะออกมาไม่ดี คำนวณแล้ว เอ้ย มันไม่คุ้มอะไรอย่างเงี้ย เดือนนี้ควรที่จะเปลี่ยนได้แล้วนะคะ เป็นจังหวะที่ต้องเปลี่ยนด้วยนะ ในหน้าไพ่เขาบอกนะคะ ส่วนข้อดีค่ะ สำหรับเจ้าของกิจการหรือธุรกิจส่วนตัวต่างๆนะคะ มันมีเกณฑ์ของลูกค้า เก่าๆบางส่วนเนี่ย เขาจะกลับมาใช้บริการนะ อารมณ์เหมือนลูกค้าเก่าอะค่ะ แวะเวียนมา แต่ในส่วนของลูกค้าใหม่ อันนี้สิ่งจะต้องพยายามหน่อย มันถึงจะได้ลูกค้าใหม่เพิ่มเข้ามา พยายามอะไรล่ะ ก็พยายาม โปรโมตตัวเองมากขึ้นนะคะ หรือว่า เอาเป็นว่าพยายามในการหาลูกค้าใหม่ มันจะ พูดง่ายๆคือลูกค้าใหม่กับลูกค้าเดิมเนี่ย เดือนนี้ได้ลูกค้าเดิมง่ายกว่าได้ลูกค้าใหม่ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์หากอยากจะได้ลูกค้าใหม่ คุณจะต้อง ขยันหน่อย หรือว่าพยายามมากขึ้นหน่อย อย่างนี้นะคะ ประมาณนี้นั่นคือสิ่งที่ ไพ่บอกกับคนที่ทำงานเป็นเจ้าของกิจการหรือว่ามีธุรกิจส่วนตัวนะคะในประเด็นอื่นที่เกี่ยวกับตัวงานนี้ไม่ได้เห็นปัญหานะแต่มองไปที่เรื่องของการหาลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยโฟกัสไปที่ partner อ๋อพูดถึง partner ดีนะจะบอกว่าดีก็คล้ายๆกับคนที่ทำงานประจำนะคะใครที่มีกิจการเป็นของตัวเอง มีธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้ partner หุ้นส่วนค่อนข้างดีนะคะเพราะฉะนั้นหากเกิดปัญหาอะไรขึ้นมานะก็มีเกณฑ์ที่เขาเนี่ยแหละจะช่วยเรา ในการประคับประคองธุรกิจหรือกิจการไปได้นะคะเขาจะมีทางออกอยู่เสมอพยายามสื่อสารกันให้ดี บางคนมีการหยิบเอาโปรเจกต์เดิมที่ถูกเบรกไว้อะค่ะเอามาคิดใหม่ร่วมกันจะต้องคิดร่วมกันด้วยนะคิดคนเดียวไม่ได้สื่อสารการคิดร่วมกันว่าทำดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะในช่วงเดือนนี้ก็มีเหมือนกันนะคะสำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ ต่อมาค่ะ part สุดท้ายค่ะ สำหรับคนที่ตกงานว่างงานใดๆนะคะในช่วงเดือนมิถุนาอันนี้มองว่ามีโอกาสได้ข่าวดีจากคนใกล้ๆตัวนะคะเป็นคนรู้จักอะไรทำนองเนี้ยเขาจะแนะนำให้ เอ้ยลองมาสมัครงานที่นี่ดูไหมที่นี่งานตำแหน่งนี้ว่างอยู่นะอะไรประมาณเนี้ยค่ะพยายามฟัง สัญญาณจากคนรอบตัวให้ดีนะตื่นตัว กับคนรอบๆอ่ะมันจะได้มาจากคนรอบๆเลยค่ะนะคะแล้วก็ เขาให้ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย เน้นการสมัครงาน จาก ใช้คำว่าอะไรล่ะ เหมือนกับให้สมัครงานในตำแหน่งที่ตัว คุณเองเนี่ยมีประสบการณ์อยู่แล้วหรือถนัดอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะนั่นหมายความว่า มีชาวลัคนาราศีสิงห์บางท่านนะ ที่ฟังอยู่เนี่ย มีความคิดว่าจะสมัครเหมือนว่าอยากลองตำแหน่งใหม่อยากลองอะไรใหม่ๆซึ่งเหมือนเขาเตือนนะคะว่าถ้าใครที่กำลังมีความคิดนั้นเนี่ยแนะนำว่าให้อยู่กับอะไรเดิมๆไปก่อนอ่ะมันแปลกนะพอเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยให้กล้าที่จะออกนอกกรอบ ใช่ไหมคะแต่พอเป็นคนหางานปุ๊บนี่เขาให้เราอยู่ในจุดเดิมก่อนนะนั่นหมายความว่าพยายามหางานที่คุณถนัดหางานที่คุณเนี่ยมีประสบการณ์อยู่แล้วก็ จะช่วยเพิ่มโอกาสในการให้ได้งานได้ง่ายขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนนั่นเองค่ะอ่ะอันนี้ก็คือการงานนะคะของชาวลัคนาและชาวราศีสิงห์ครบจบทุก part หวังว่าจะพอให้วางแผนการทำงานของตัวเองนะคะได้ดีขึ้นนะในช่วงเดือนมิถุนาทีนี้เราจะไปต่อกันที่การเงินนะคะมาดูว่าไพ่ที่ ได้หยิบไว้ให้ชาวสิงห์แล้วเนี่ยมีอะไรบ้างนะเรามาเริ่มกันที่หน้าไพ่ใบแรกเลยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ Temperance ค่ะ ใบที่2อัศวินดาบ 7 ดาบ Death The Fool นะคะ Hierophant นะคะ 4 ไม้ 9 ไม้ อัศวินเหรียญและไพ่1ถ้วย โอเค สำหรับสถานการณ์การเงิน เดือนนี้การเงินก็ เอาแบบง่ายๆก่อนเลยคือเขาเตือนให้ระวังการใช้เงินแบบไม่วางแผนนั่นเองค่ะ หลายๆคนมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินไปกับบางเรื่องแบบกระทันหันนะ โอเค เดี๋ยวเรามาโฟกัสที่รายรับก่อนนะคะ รายรับของชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงเดือนมิถุนายน 2568 อันดับแรก รายรับหลักๆรายได้หลักๆก็ยังคงเข้ามาจากงานประจำแต่สำหรับคนที่ทำงานหลายอย่างมีหลายอาชีพมีงานเสริมใดๆจะบอกว่า ยิ่งทำยิ่งได้นะคะ เหมือนกับรายรับมันเข้ามาได้หลากหลายช่องทางกระจายกันไป อาจจะไม่ได้แบบเป็นเงินก้อนใหญ่ในแต่ละงานในแต่ละจ็อบ แต่พอเอามารวมกันแล้วเนี่ย มันก็จำนวนหนึ่งเลยอย่างเงี้ยค่ะขึ้นอยู่กับความขยันในการทำของคุณนะอันนี้ต้องพูดแบบนี้นะคะแปลว่ามีชาวลัคนาราศีสิงห์หลายท่านเลยนะฟังอยู่แล้วก็ มีวิธีในการหาเงินมีวิธีในการสร้างรายได้ให้ตัวเองก็แนะนำว่าทำต่อไปซึ่งมันจะสร้างรายได้เพิ่มเติมให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ขึ้นได้แน่นอนนะคะ แต่เขาแนะนำไม่ใช่สิต้องบอกว่าเขาเตือนค่ะแต่ไพ่เนี่ยเขาเตือนอะไรมานิดหน่อยนะคะก็คือ หากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่คือการทำอะไรหลายๆอย่างในเดือนนี้ถ้าเป็นสิ่งที่แบบคุณทำเดิมอยู่แล้วนะอันนั้นโอเคมันก็จะสร้างรายได้ให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากเริ่มต้นลงทุนทำอะไรใหม่ๆนะคะอันนี้ ไพ่เขาบอกว่ามันอาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่ดีนักอะนะคะ ก็ ไม่ถึงกับจะบอกว่าไม่ถึงกับ ไม่ได้เงินอะแต่แค่รู้สึกว่าไม่คุ้ม ไม่คุ้มที่จะเริ่มแล้วกันเนาะเพราะฉะนั้นก็ควรจะทำอะไรเดิมๆไปก่อนนะคะทำจากสิ่งเดิมๆจ็อบเสริมเนี่ยเป็นจ็อบที่แบบเขาก็เรียกเราไปประจำอยู่เรื่อยๆแหละแต่ว่าเราทำเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเราทำงานประจำเสาร์อาทิตย์เราไปรับจ็อบเสริมตรงเนี้ยมาทำก็ทำแบบนั้นไปก่อนแต่อย่าเพิ่งไปคิดทำอะไรเพิ่มเติมมันเหมือนแบบมันยังไม่คุ้มอะได้ยังไม่คุ้มนะคะแล้วก็ ใครที่ทำงานประจำนะคะในช่วงเดือน มิถุนาเนี่ยพี่หมอมองเห็นโอกาสของการได้เงินพิเศษเข้ามานะ ไม่ว่าจะเป็นค่าคอมมิชชั่นนะคะ โบนัสย่อย มีไหมโบนัสย่อย มีลูกดวงเคยมาพูดคำนี้ให้ฟังหนูได้โบนัสย่อย ซึ่งพี่หมอไม่ได้ทำงานประจำไม่ค่อยเข้าใจหลักการการจ่ายโบนัสของบางบริษัทเท่าไหร่นะคะ แต่เขาบอกว่าเขาได้มาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ บางคนก็ได้เงินแบบมาจากแบบอะไรที่มันแบบเป็นรายรับจุกจุกจิกเป็นรายรับนะ ย้ำจุกจุกจิกจิกได้มานิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ไม่ใช่โชคลาภนะ อันนี้บอกเลย ยังไม่ได้เห็นโชคลาภเด่น ขนาดนั้นนะคะ <laughs> นี่อุตส่าห์จะเอาโชคลาภไว้ทีหลังนะ แทรกให้นิดนึงนะคะ อ่ะ ทีนี้รายจ่ายล่ะ รายจ่ายของชาวลัคนาราศีสิงห์ หมดไปกับอะไรบ้างนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนา ก็ รายจ่ายแบบที่ไม่ได้วางแผนว่าจะจ่ายอะ <laughs> นะคะ การซ่อมบ้าน นะ การซ่อมบ้าน ซื้อของฟุ่มเฟือย อันนี้มีนะ ค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย อารมณ์แบบ ไม่ได้วางแผนก่อนซื้อ เหมือนแบบพี่หมอเพิ่งจะยกตัวอย่างแบบเนี้ยไปในลัคนาราศีหนึ่งนะคล้ายๆกันนะคะ ก็คือ เดือนนี้ไปซื้อของเข้าบ้านดีกว่า นะ ไปซื้อของเข้าบ้าน ปกติเราต้องไปซื้อของใช้เข้าบ้านเดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ย เดือนนี้ก็ไป ซึ่ง สิ่งเนี้ยมีเกณฑ์ที่แบบว่า คุณจะไม่ได้แบบวางแผนอะว่าคุณจะไปซื้ออะไรบ้าง คุณรู้แค่ว่าโอเค อันนี้หมด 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 แต่คุณไม่ได้เป็นคนประเภทที่แบบคิดคำนวณไปก่อนว่าต้องซื้อเท่านั้นเท่านี้ เอาแค่พอดีอะไรเงี้ย ไม่อย่างนั้นนะคะ อารมณ์เหมือนไปถึงซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วเนี่ย คุณเข็นรถเข้าไป คุณหยิบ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  อ๋อ อันนี้หมด นี้หมด แต่ว่าคุณไม่ได้คำนวณ ไม่ได้วางแผนว่า มันซื้อเท่านี้ก็พอ เอาแค่อันนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย บางครั้งพอกลับมาบ้านเนี่ย คุณจะพบว่าของที่คุณซื้อเนี่ยมันซ้ำกัน <laughs> มันเหมือนซื้อแบบไม่คิดอะ แต่มัน คือจะบอกว่าคุณอาจจะคิดในตอนที่ซื้อนะ ว่าอันเนี้ยจำเป็น แต่พอ ทุกอย่างมันมากองอยู่ในบ้านถึงได้รู้ตัวว่า เฮ้ย อันนี้ซ้ำนะ อันนี้ไม่ต้องก็ได้นี่นะ เฮ้ย อันนี้จริงๆเข้าใจว่าหมดแต่ยังไม่หมด นั่นแหละเขาเรียกว่าไม่ได้วางแผนนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนมิถุนาเนี่ย ก็จะมีเกณฑ์เสียเงินประมาณนี้ได้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ แล้วก็ มีเกณฑ์เสียเงินซ้ำซ้อนด้วยอ่ะ เกณฑ์เสียเงินซ้ำซ้อนก็เป็นอย่างคล้ายๆกับตัวอย่างที่ยกไปเมื่อกี้ได้นะคะ ซื้อของซ้ำๆอย่างเงี้ย ซื้อแล้วลืมว่าซื้อแล้วซื้อแล้วซื้ออีกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายไม่จำเป็นแต่ก็ใช้มันทุกวัน อันนี้ก็ยกตัวอย่างให้บางลัคนาราศีฟังแล้ว แต่พูดไปก็เห็นภาพเลย บางท่านติดกาแฟ บางคนติดกาแฟบางคนแบบต้องกินกาแฟทุกวันอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรากินกาแฟบริษัทก็ได้บริษัทก็มีวางไว้อย่างเงี้ยแต่เราติดการไปซื้อในร้านอะไรเงี้ยค่ะก็นั่นแหละค่ะก็จะมีรายจ่ายซ้ำๆซากๆรายจ่ายที่แบบพอเรามานั่งคำนวณมันแล้วในแต่ละเดือนเราจะพบว่าเฮ้ยเราไม่ต้องจ่ายตัวนี้ก็ได้นี่นา เพราะฉะนั้นนะคะก็ต้องกลับไปที่คำพูดแรกแหละว่าระวังการใช้เงินแบบไม่วางแผนนั่นน่ะคือ keyword เลยที่ไพ่เขาพยายามจะสื่อกับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ นอกจากนี้นะ มันจะมีรายจ่ายในลักษณะที่มาจาก การถูกหยิบยืมหรือว่า มาจากการโดนหลอกได้เหมือนกันนะคะเหมือนแบบหลอกให้ไปลงทุนหลอกว่ายืมก่อนเดี๋ยวคืนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นคำพูดที่แบบเจอกันได้บ่อยๆนะคะก็นั่นแหละค่ะคิดให้ดีก่อนนะไพ่เขาขึ้นไฮโดรแฟนก็คิดให้ดีไหวไหม เราเองเนี่ยมีค่าใช้จ่ายสำคัญของเราที่ต้องใช้หรือเปล่าเราเอาเงินตรงนี้ มาให้คนอื่นหยิบให้คนอื่นยืมแล้วเราจะเดือดร้อนหรือเปล่าก็คิดคำนวณให้ดีถ้าต้องลงทุน จะลงทุนเนี่ย จะเดือดร้อนตัวเองไหมเงินหมุนทันไหมใดๆนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะเจอได้ง่ายในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็ในเรื่องของประเด็นรายจ่ายช่วงเดือนมิถุนา ทีนี้มาโฟกัสโชคลาภให้นะเหมือนเดิมก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนี่ยแหละค่ะในรายรับว่าโชคลาภในเดือนนี้มันไม่ค่อยเด่นจริงๆมันขึ้นอัศวินเหรียญนะปกติไพ่อัศวินเหรียญน่ะมันจะมาในลักษณะของมันจะมี ใช้คำว่ามันมีความหมายหนึ่งของเขาแล้วกันนะคะที่สามารถแปลว่าได้เงินมาแบบฟลุกๆอะไรอย่างเงี้ยมีโชคแบบฟลุกๆเข้ามาซึ่งจริงๆมันก็ควรจะมองว่าสิ่งจะเกิดโชคลาภใช่ไหมแต่ว่าด้วยพลังงานไพ่ใบอื่นๆที่ขึ้นอยู่อีก9ใบนะคะทำให้รู้สึกว่าความดีงามในด้านนั้นของอัศวิน เหรียญใน10ใบเนี้ยมันปรากฏขึ้นได้ยากนะคะแอบคล้ายกับลัคนาราศีกรกฎเหมือนกันนะคือจะบอกว่าสำหรับใครที่พื้นฐานดวงเนี่ยสังเกตดูแล้วเฮ้ยเราถูกบ่อยเรามีเกณฑ์เสี่ยงโชคอะไรอย่างเงี้ยเดือนนี้ก็ยังคงได้ค่ะถ้าคุณมีดวงนะแต่จะได้น้อยลง ได้น้อยลงแบบผิดหูผิดตาเลยอะ แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครพื้นฐานไม่มีเลยอะ นั่นหมายความว่าเดือนนี้ก็คือ แทบจะโอกาสเป็นศูนย์เลยนะคะสำหรับคนที่ไม่มีดวงด้านนี้เพราะฉะนั้นเลยบอกว่าในแง่ของโชคลาภเนี่ยไม่ได้โดดเด่นอะไรนะคะแต่มันมีโชคในลักษณะนี้เข้ามาแทนค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ก็คือหากคุณมีปัญหาในเรื่องของการเงินแบบสาหัสสากรรจ์หนี้สินรุงรังไม่รู้จะจัดการยังไงโอเคเข้าใจมีรายรับเข้ามา แต่รายจ่ายเราเนี่ยมันเยอะกว่าสิงห์คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกว่าโชคของคุณเนี่ยก็คือ คุณมีคนเนี่ยคอยเมตตาคอยช่วยเหลือคอย support อยู่นะคะก็ส่วนใหญ่ก็มองไปที่ผู้ใหญ่เขาสามารถที่จะ support สนับสนุนหากคุณต้องการหรือว่าคุณเดือดร้อนจริงๆเนี่ยนะคะก็ให้มาในรูปแบบตัวเงินมาเลยก็ได้นะคะหรือบางคนเนี่ยอาจจะแบบช่วยมาในลักษณะอื่นแต่มันผ่อนเขาเรียกว่าอะไรอะผ่อนหนัก ให้เป็นเบาได้นะคะก็จะเจอโชคในลักษณะเนี้ยเข้ามาแทนนะ ก็ประมาณนี้อ๋อโชคลาภเดียวเลยที่มองเห็นนะแบบเด่นเลยของชาวลัคนาราศีสิงห์คือลาภปากหลายคนมีเกณฑ์นี้ด้วยนะอยู่ๆก็มีคนซื้อน้ำซื้อขนมซื้อนู่นซื้อเนี่ยมาฝากเยอะนะคะช่วงเดือนนี้เราไม่ต้องเสียเงินของเราในการใช้จ่ายเรื่องพวกนี้ก็เป็นไปได้ค่ะมีเกณฑ์ได้รับอะไรแบบนี้เข้ามาในช่วงเดือนมิถุนายนก็ทดแทนกันไปนะประมาณนี้ อ่ะสรุปแบบรวมๆอีกสักทีนึงนะคะสั้นๆนะในส่วนของการงานนะคะเดือนนี้ลัคนาราศีสิงห์ต้องจัดการ การงานให้ดีงานที่ต้องรอจังหวะเนี่ยหรือรอให้คนอื่นตัดสินใจอาจจะเข้ามาทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดได้แต่ว่าข้อดีก็มีคนคอย support สนับสนุนมีทีมงานที่ดีนู่นนี่นั่นนะอย่างที่ได้พูดไปนะคะก็แนะนำว่าในส่วนของการงานหรือแม้กระทั่งการเงินเองเนี่ยมันจะมีอยู่จุดหนึ่งที่ไพ่เขาบอกตรงกันก็คือในแง่ของความอดทนและความขยันเนี่ยมันจะส่งเสริมทั้งหน้าที่การงานและการเงินให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ได้ในช่วงเดือนมิถุนายนเองค่ะ อ่ะอันนี้ก็คือการงานและการเงินนะคะของชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงเดือนมิถุนายน 2568 นะคะก็จบแล้วก็อยากจะฝากทุกคนแล้วกันนะคะใครที่ยังไม่ได้ฟังคลิปภาพรวมครึ่งปีหลังของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะก็สามารถไปฟังกันได้นะคะคลิปก็ไม่ได้ยาวมากสั้นมากนะคะฟังแบบ ฟังไว้ขำๆก็ได้อะนะแล้วก็จบคลิปนี้แล้วเนี่ยคลิปถัดไปก็จะเหมือนเดิมนะคะเข้าสู่ part ความรักและสุขภาพยังใช้ไพ่เลอนมองอยู่นะยังสนุกกับเขาอยู่นะคะเดี๋ยวเราไปดูพลังงานของเลอนมองในเรื่องความรักกันนะคะก็ประมาณนี้แล้วกันค่ะฝากชาวลัคนาราศีสิงห์ไว้แบบนี้เอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอขอบพระคุณทุกการกด like การกดแชร์การกดติดตามรวมถึงคนที่น่ารักมากเอ็นดูพี่หมอนะคะกด Super Thanks มาให้นะคะก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยเอาไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ